กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะ วันนี้มีพระมาให้เลือกชมแบบน่ารักกรุบกริบเลยนะพี่นะ ก็ อี พี นี้นะคะ ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะคะ อี พี ที่ นี่หนึ่งศูนย์สามนะคะ พี่ อี พี นี้ อี พี ที่หนึ่งศูนย์สามนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะพี่เบอร์โทรนี้สามารถโทรได้แอดไลน์ได้นะพี่นะ น้องโบบารมีพระเครื่องเดินทางกันมาถึง อี พี ที่หนึ่งศูนย์สามแล้วนะคะ ถ้าโอนเลยนะคะ ส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หกสิบ บาทจากยอดนะพี่นะ ก็ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าสนใจพระองค์ไหนสามารถโทรมาได้เลย อย่าลืมแจ้งหมายเลข อี พี พระน้องด้วยนะคะ วันนี้มีพระมาให้เลือกชมแบบน่ารักกรุบกริบเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ช่วงใกล้สิ้นเดือนเนี่ย งานประจำจะชุกนิดนึง น้องทำงานประจำด้วยถ้าไม่ได้รับสายใครต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆสามารถทิ้งไลน์ไว้ได้ หรือถ้าน้องสะดวกแล้วเดี๋ยวน้องโทรกลับนะพี่นะ วันนี้เลยนะคะ เราไปเริ่มมาที่องค์แรกเดี๋ยวสักครู่นะ สนใจพระองค์ไหนนะคะ สามารถทักไลน์มาหาน้องได้เลยนะพี่นะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็แอดไลน์มาเนาะ นี่เลยค่ะ พี่เปิดกันที่องค์แรกนะคะ พี่เป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะ อากงเซียนแปะ แปะโลงสีนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ อันนี้สร้างปีสองห้าหนึ่งเก้าเนาะพี่เนาะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญรุ่นแรกค่ะ ด้านหลังค่ะ พี่เป็นยันค่ะ อาแปะ อากงเซียนแปะ แปะโลงสีนะคะ อันนี้จังหวัดอยุธยา เอ้ย จังหวัดปทุมธานีต้องขออภัยด้วยนะคะ น้องเคยไปกราบท่านมาแล้ว แล้วก็ไปขอพรมาแล้วนะคะ ตอนนั้นก็ช่วงปีที่แล้ว คนเยอะมาก แต่คือแบบเขาเป็นระเบียบมาก แล้วก็มีโอกาสได้แบบไปให้อาหารปลามา กว่าจะเข้าไปถึงก็ได้อยู่เนาะ มีที่จอดรถแต่ก็ต้องเสียเงินเอง นี่นะคะ พี่อากงเซียนแปะ พ่อค้าแม่ขายนะคะ สามารถมา ซี เอฟ ไปได้เนาะ น้องเปิดที่เก้าร้อยค่ะ พี่เก้าร้อยบาทเนาะ มีตรงนี้นะคะ เขียนว่ารุ่นแรก เอ้ย ไม่ใช่รุ่นแรก รุ่นหนึ่งค่ะ พี่ตรงนี้นี่ ตรงชายเสื้อเขียนว่ารุ่นหนึ่งนะพี่นะ อากงเซียนแปะ เก่าๆเดิมๆเลยนะ พี่เปิดที่เก้าร้อยนะคะ ไปกันต่อองค์ที่สองเนาะพี่น้องวันนี้แบบน่ารักกรุบกริบมาก เอาพระมาให้เลือกชมแบบน่ารัก ตั้งแผงแบบโอเค ไม่ได้หายไปไหนนะ อย่างน้อยก็ยังมาหา ยังมาให้ได้ยินเสียง ยังมาดูคลิปให้ดูนะคะ องค์นี้ค่ะพี่เหรียญเสมาค่ะ แปดรอบหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะคะ พี่เนื้อทองแดงลงยาค่ะ องค์นี้ สวยๆเลยนะพี่นะ ด้านข้างซ้ายมือน้องนะคะ ด้านหน้าค่ะ มีต่อโค้ดเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวน้องส่องกล้องให้ดู อุ้ยขออภัยด้วยนะคะ นี่ มีตอกโค้ดสวยๆเลยนะพี่นะ น้องไม่ได้ เอ้ย ไม่ใช่โค้ดสิ เขาเรียกเหมือนแบบ เป็นรอยจานหรือเป็น อ๋อโค้ดโค้ด ถ้ารอยจานก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนี่ อันนี้มันไม่นิ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า มันแบบเหมือนมันจะไม่โฟกัส เอ๊ะทำยังไง นี่เลยอะ โอเค นี่นะคะพี่ มีลายเส้นที่เหรียญด้วยนะพี่นี่คมๆเลย เป็นลายเส้นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตอก ตอกแบบนี้นะพี่นะ ที่ที่ ที่เหรียญนี้มีลายแบบนี้อะ ลงยาสีทองแบบนี้เลยนะพี่นี่ ใบหน้า แล้วตรงนี้ก็มีนี่ลักษณะแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์อะไรน้องไม่แน่ใจนะคะ นี่เลยเส้นสวยๆคมๆเลยนะพี่นะ ลงยาเดิมๆเลยพี่เก่าๆเดิมๆเลยนะ นี่อ่าองค์นี้นะคะ เปิดที่เก้าร้อยค่ะพี่เก้าร้อยบาทนะคะ พี่ด้านหลังเป็นยันเนาะเป็นยันแบบนี้นะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ add ไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถ add ไลน์มาได้เดี๋ยวน้องส่งรูปให้เนาะพี่เนาะ องค์นี้นะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบค่ะ นี่เลย อ่า นี่ ไปกันต่อองค์ที่สามนะคะ พี่เป็นเหรียญแบบนี้รูปร่างลักษณะแบบนี้ค่ะ เหรียญหลวงปู่แหวนค่ะ พี่หลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปัง รุ่นเราสู้เนื้อทองแดงปีสองห้าสองศูนย์นะคะ ปีสองห้าสองศูนย์เนาะ องค์นี้องค์ที่สาม อี พี ที่หนึ่งศูนย์สามค่ะ วันนี้มีพระมาให้เลือกชมแบบน่ารัก ตั้งแผงกันแบบน่ารักด้านหลังนะคะ พี่เป็นพญาครุฑแบบนี้นะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ พี่ อ่ะ ซูมให้ดูกันใกล้ๆ นี่พญาครุฑแบบนี้เลยพี่ อ่า คมๆเลย ยอด ยอดเหรียญนี่ อ่า ตรงห่วงนะคะพี่ ห่วงเป็นแบบนี้นะพี่นะ ปวดตาไหม <laughs> น้องยังเวียนหัวเลยส่องกล้องเพราะว่าแบบมัน เหรียญคมๆมานะพี่นะนี่ สู้ตรงนี้ สู้ที่นี่ เราสู้ สู้ตรงนี้ สู้ที่นี่เนาะพี่เนาะ อ่า เส้นคมๆ เส้นผม อันนี้ดวงตาค่ะ เก่าๆเลยนะพี่นะ นี่คราบเก่าๆ กึกๆ จมูกปากค่ะ คราบเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ เดิมๆเลยนะพี่นะ องค์นี้หลวงปู่แหวนค่ะ เส้นผม อามีนี่ คราบเก่าๆเลยพี่ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง เนาะพี่เนาะ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่สามารถแอดไลน์มาหาน้องได้ นี่เลย เปิดกันที่เก้าร้อยค่ะ ไปกันต่อองค์ที่สี่ค่ะ องค์ที่สี่ค่ะ เหรียญเสือหมอบค่ะ องค์นี้ เหรียญเสือหมอบนะคะ พี่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ปีสองห้าหนึ่งเก้าค่ะ พี่องค์นี้เก่าๆเลยพี่ เก่าๆเดิมๆเลยนะ ก็พยายามที่จะแบบส่องกล้องเพื่อที่จะแบบทำเหมือนเซียนเนาะ แต่ไม่ใช่ <laughs> มันแบบมันไม่ถนัด มือมันไม่นิ่ง สองอันนี้เห็นอีกองค์อ่ะ เลิศมากนี่นะคะพี่ หลวงพ่อสุด เก่าๆเดิมๆมานะพี่นะ เนื้อค่ะ เสือพี่เสือองค์นี้นะคะ เป็นเสือหมอบเหรียญเสือหมอบ น้องไม่ถนัดเลยปวดตุ๊กตาตัวเอง เพราะว่าต้องจ้องด้วยจ้องผ่านโทรศัพท์ นี่นะคะ พี่องค์นี้ค่ะ เก่าๆเดิมๆด้านหลังเป็นยันค่ะ พี่เป็นยันแบบนี้นะพี่เนาะต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ พี่เปิดที่เก้าร้อยค่ะ กระดานนี้เปิดที่เก้าร้อยบาททุกรูปทุกองค์นะพี่นะ ไปกันต่อค่ะ พี่องค์ที่ห้าค่ะ พระปิดตา พังพระการค่ะ รุ่นแรกปีสองห้าสามศูนย์ค่ะ พี่เป็นเหรียญกลมนะคะ พี่องค์นี้เป็นเหรียญกลมเนาะเป็นเหรียญปิดตาค่ะน้องก็เพิ่งเคยเห็นตั้งแต่ไลฟ์มาก็ตั้งแต่อัดคลิปมาก็อันนี้องค์แรกที่เพิ่งเห็นนะคะ แปลกๆด้านหลังค่ะ พี่เป็นแบบนี้นะอ๋อด้านหลังเป็นเหมือนเขาเป็นเนื้อทองแดงนะ เป็นราหูนะคะ พี่ราหูล้อมรอบเลย นี่ราหู เป็นกลมๆล้อมรอบยันเลยนะพี่นะ ตรงยันก็เป็นเหมือนลายกระหนกนะคะ นี่เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะ มียันด้านหน้าค่ะ ด้านหน้า ด้านหน้าเป็นพระปิดตานะพี่นะ นี่เนื้อทองแดงค่ะเก่าๆเดิมๆเลย อันนี้มือนะพี่นะ นี่เลย ทาหนัง ใต้ฐาน ตรงพุง สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ เปิดที่เก้าร้อยค่ะพี่องค์นี้ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาหาน้องได้เนาะ อี พี ที่หนึ่งศูนย์สามนี้พระแบบน่ารักปังไม่ไหว ต่อไปค่ะพี่เหรียญน้ำเต้าอันนี้ก็เป็นรุ่นแรกเหมือนกันค่ะหลวงพ่อเฮงค่ะ วัดบ้านขอมจังหวัดสมุทรสาครนะพี่นะองค์นี้องค์สุดท้ายของ อี พี ที่หนึ่งศูนย์สามวันนี้มีมาให้เลือกชมกันแบบน่ารักน่าใจ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะใครสะดวกเหมากระดานก็สามารถทักมาได้ น้องส่งให้ฟรี ราคาคุยกันได้ซื้อง่ายขายคล่องมาสร้างตำนานให้ อี พี ที่หนึ่งศูนย์สามหน่อยนะคะเหมากระดานเลยค่ะกระดานนี้ทั้งกระดานมีหกองค์นะพี่นะ นี่ค่ะใบหูยาวๆแบบนี้นะพี่นะ ห่วงค่ะห่วงเดิมๆเก่าๆเลยนะพี่นะองค์นี้ สวยๆเลยนะคะพี่ นี่เป็นยันอักขระ องค์นี้นะด้านหลังก็เป็นยันค่ะเหรียญน้ำเต้าค่ะพี่รุ่นแรก หลวงพ่อเฮงนะคะ เฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปังเลยนะอ่า คราบสนิมเก่าๆเลยพี่กึกกึกองค์นี้นะคะเก่าๆกึกกึก เปิดกันที่เก้าร้อยค่ะพี่ อี พี นี้เปิดที่เก้าร้อยมีหกรูปหกองค์ใครสะดวก เหมาสามารถโทรมาได้ ราคาคุยกันได้ถ้าพี่ๆเหมาเนี่ยโอ้โห เป็นพระกรุณามหาธิคุณ จะเป็นตำนานของช่องน้องเลยนะว่าโดนเหมากระดานเนี่ยโอ้โห หกองค์ถ้าดูถูกตาต้องใจนะคะสามารถแอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่งเนาะพี่เนาะ น้องกราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามากดติดตามและกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องอย่าลืมนะคะถ้าคอมเมนต์ไม่ได้กดถูกใจคลิปก็ได้เนาะพี่เนาะแล้วก็ใครที่เคยได้รับพัสดุสั่งพัสดุกับน้องแล้วทิ้งเครดิตไว้ให้น้องนิดนึงนะคะว่าน้องส่งพระตรงปกจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอรับพัสดุที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะคะพี่สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ